สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดใต้นะครับผมก็แนะนำตัวผมชื่อนายสุรินทร์จิตเขียวนะครับ อ่า ตอนนี้อายุหกสิบ ปีเศษๆนะครับหกสิบเอ็ดปีนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ผมได้มีความตั้งจิตตั้งใจในการทำไรนาสวนผสมนะครับที่ได้ดำเนินการมาได้ฟังจาก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็มีเป็นขูกเป็นน้องเป็นนาผมก็เลยตั้งจิตตั้งใจว่าคือ ในขูกปลูกไอ้ไรนะครับ นาข้าวก็เลยทำไว้เพลงนึงแล้วก็บ่อเลี้ยงปลานะครับที่เป็นนางน้ำก็คือผมทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา ตามบูเดียวก้องตามพื้นที่จริงนะครับผมก็เลยมีแรงบันดาลใจได้ทำมาแต่ผมเป็นคนที่โชคดีนะครับก็ได้มีแรงน้ำนะครับก็เลยได้ทำ ในจุดจุดนี้ขึ้น ก็เป็นระยะเวลาก็โดยประมาณห้าปีนะครับเดิมๆก็คือเป็นต้นยางพาราพอหลังจากนั้นมาผมก็เลยแปรรูปมาเป็นไรนาสวนผสม สำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่ผมได้ ประกอบ ในไรนาสวนผสมนะครับกิจกรรมก็คือมีตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับที่ฐานที่ผมจะพาฐานได้เดินชมนี้ก็คือกิจกรรมแรกก็คือ อ่า อุปกรณ์การขึ้นมะพร้าวนะครับเลี้ยงไก่พื้นเมือง แล้วนาข้าวนะครับบ่อเลี้ยงปลา ที่กิจกรรมที่ได้สร้างขึ้นมาเดี๋ยวฐานจะได้เดินชมเดี๋ยวผมจะบอกไปเป็นคราวๆนะครับก็มีส่วนพักปลอดสารพิษนะครับส่วนพักปลอดสารพิษมีเตาเผาถ่านนะครับเตาเผาถ่านแล้วก็มีฝ้าจรนามมีเกมลิงนะครับ มีกังหันน้ำนะครับเพื่อที่จะได้พันน้ำ มาจ่ายด้วย อ่าราย ไฟฟ้านะครับคือใช้พลังน้ำ ก็มีบ่อน้ำพุนะครับขึ้นในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็สำหรับไรนาท้วนผสมตรงนี้นะครับสิ่งที่อ่าสำหรับพืชที่ผมปลูกนะครับ ก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน นะครับก็มี เงาะทุเรียนมังคุด มากพร้าวสะตอลูกเนียงนะครับคือคือคือที่ว่าปลูกไว้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เมื่อ เห็นตรงไหนหมดร่มคือผมก็ทำพิษลองพิษลองทุกแต่ว่าคือผมคิดได้ว่าคืออย่าปลูกพืช อ่าเชิงเดียวนะครับก็เลยให้ ปลูกพืชแบบผสมผสาน ตามที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าฐานได้ตรัสไว้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาฐานไปได้ดูได้ชมนะครับผมเองนั้น บอกตรงๆว่าในการพูดพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเน้นปฏิบัตินะครับเดี๋ยวฐานจะได้ไปชมว่าคือที่ผมพูดมาจะเป็นของจริงหรือไม่ นะครับ ครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับที่ว่ามาใช้อยู่ในส่วนผสมผสานส่วนเศรษฐกิจพอเพียง ในจุดนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา